สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prince นะครับผมกับช่วง Pocket Game วันนี้นะฮะเราจะมาเริ่มกับเกมนี้เลยฮะ Warship นะครับผมเป็นเกมที่มานานแล้วนะครับผมก็คือเกมเกี่ยวกับ การรบด้วยทางเรือนะในเกมนี้นะครับจะแนะนำเกี่ยวกับ เรือรบ นะฮะ ซึ่งก็เป็นเรือที่ใช้ในยุคปัจจุบันเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าเริ่มหน้าแรกมาเริ่มเกมกันเลยนะครับผมกับ ให้เราเลือกระบุชาติที่เราอยากจะเล่นนะครับระหว่าง สหรัฐนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะเรือรบด้านนี้มีปืนใหญ่นะครับอัตราจรมีจรวดนะครับพร้อมเฮลิคอปเตอร์ซึ่งโหมดต่างๆนี้ก็จะมี2ชาติที่มีเฮลิคอปเตอร์นะก็คือสหรัฐนะครับแล้วก็จีนนี่เลยเป็นปืนใหญ่อัตราจรเหมือนกันรวมถึงขีปนาวุธนะครับมีปืนกลป้องกันภัยทางอากาศเฮลิคอปเตอร์นะครับผมและสุดท้ายครับก็เป็นอันนี้เลยครับผม อันนี้ชาติผมไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะครับเป็นเรือประจันบานครับผมเช่นกันแต่เรือนี้พิเศษกว่า2เรือแรกนะครับเพราะว่ามันเร็วมากเลยในการควบคุมนะฮะมีปืนใหญ่ครับผมขีปนาวุธนะฮะจากด้านหลัง4ท่อยิงฮะแต่เราได้ยิงทีละท่อนะครับผมโอเคผมจะเลือกทางสหรัฐก่อนนะฮะเพราะว่าผมชอบในการยิงง่ายๆครับผม ก็คือเน้นปืนใหญ่กับจรวดขั้นพอผมจะเลือกแค่นี้โอเคครับมาเริ่มกันเลย เขาจะเริ่มฝึกเราก่อนนะฮะ ในการใช้เรือรบต่างๆอันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะ ในครั้งแรกโอเคมาเริ่มกันเลย เดินเครื่องกด2ครั้งนะฮะเดินเครื่องเต็มที่ หักขวาคลิกขวาด้านข้างนี้นะครับผมขวา นี่ หันจอบไปม้วนดูด้านข้างครับผม นี่ เปิดดูว่ามีอะไรอยู่ด้านข้างเราไหม มีข้าศึกอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่เราให้เรือเรายิงไปก่อนเรามีขีปนาวุธกดครับยิงได้เลยง่ายๆสามารถส่องระยะไกลได้และ ด้วยปืนใหญ่ของเราเรายิงเองได้ครับผม นี่แล้วก็เน้นครับเป็นจรวดอีกครั้งหนึ่งยิงไปเลย อย่างจรวดที่เรามีทั้งหมดตอนนี้เหลือแค่21ลูกเท่านั้นเราใช้ปืนใหญ่ยิงครับ ง่ายครับผมเรือลำนี้ ในการยิงประจันบานในระยะใกล้และระยะไกลนะครับผมนะ สำหรับบ้านเรานี่ก็ อยู่ในประเภทของเรือตอนะครับเรือตรวจการ ก็จะใช้อาวุธได้ง่ายแล้วก็อาวุธป้องกันภัยตัวเองจากจรวดขีปนาวุธนะครับนี่ครับเป็นพลุแทนระดับไกลๆยิงปืนใหญ่สกัดผมตามด้วยจรวดที่มีครับ หลบก่อนหลบนี่เพราะว่าเราต้องป้องกันตัวเองด้วยจาก ข้าศึกนะครับผม ระยะไกลแบบนี้เราเหลืออยู่ในระยะ ได้แค่1กิโล ง่ายขึ้นเยอะ หลังจากนั้นก็ยิงแม่งเลยครับผม หลายคนคงแบบ ถ้าผมจะเล่นผมจะเล่นอีกแบบนึงนะพี่ประมาณนี้ผมก็แบบ ได้ครับผม มันแล้วแต่คนเลยแต่ผมชอบแบบว่าดักง่าย แล้วก็เน้นทำลายง่ายกว่า นี่ฮะแล้วก็ขอช่วยเหลือ เราจะช่วยเพื่อนจากระยะไกลครับผมเพราะว่าเราเสียหายหนักมาก นี่อยู่นี่ จ่อที่ระยะไกลแล้วก็ยิงเลยครับ จริงๆแล้วเนินเขาหรือเกาะพวกนี้เอาไว้ป้องกันได้นะเป็นโล่ป้องกันระยะไกล นี่มันเสียหายแล้ว ลำสุดท้ายนี้ต้องเก็บได้นะ ล็อกยิงแม่งครับผม สวยเราชนะครับผมนี่การฝึกครั้งแรกในการใช้ เรือนะครับเรือรบ ประเภทต่อนะครับสำหรับบ้านเรา ง่ายไหมง่าย ใครๆสามารถไปโหลดได้นะครับบน iOS แล้วก็ Android นะครับผมสามารถเล่นกันได้อย่างสนุกกับทุกคนเพื่อนๆได้นะฮะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะได้เจอกันนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเลือกเรือ ลำไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเป็นเรือประจันบานชนิดใหม่นะครับ เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมีท่อยิงจรวดด้วยนะฮะ นี่ มีท่อยิงขีปนาวุธแล้วก็มีตัวปล่อยเขาเรียกว่าอะไร ตัวท่อตอร์ปิโด นะยังเป็นสัญชาติอเมริกา อาวุธใหม่นี้จะมีความแรงมากกว่า และเรามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนี่ครับผมส่งขึ้นบินได้เลยฮะ เราสามารถควบคุมเองได้ด้วยนะฮะ เพื่อทำการตรวจการ ในระยะไกลนะครับ ในขณะที่เรือของเรากำลังแล่นมา เราก็สามารถยิงก่อนได้นะเพราะเราเป็นฮอเนาะ นี่ลบไม่ได้ปุ๊บ แต่เรายิงนี่ได้ตอร์ปิโดทิ้งไปเลย ตามด้วยจรวดครับ นี่ ขีปนาวุธ ทำลายได้1เครื่องครับผม ตอนนี้ทางเราเสียหายหนักมากฮะ เราต้องบินแบบระมัดระวังละ ตอนนี้ข้าศึกอยู่ที่ตำแหน่งขวา ด้านหน้าของเรานี่เองแต่ถ้าไปตอนนั้นเราเสียหายหนักแน่ โอเคเราเปลี่ยนมุมมองมาเป็นทางเรือบ้างครับผมที่เราจะโจมตี นี่ฮะ เป็นเรือขนาดใหญ่ขนาดกลางนี้เลย ขอบเรือนี้ เรือเราจะยิงให้เองนะครับผม นอกนั้นเรามีอาวุธหลักที่เราสามารถโจมตีได้ง่ายเอง เรามีนี่เลยตอร์ปิโดเราจะหักขวาเล็งไปทางนี้ก่อนแล้วก็ยิงท่อนี้ครับ1เดี๋ยวรอบหน้าผมจะสอนในการซื้ออาวุธหรือว่าเรื่องอาวุธในการโจมตีนะฮะว่ามีความ ได้เปรียบเสียเปรียบยังไงในการใช้งานนะครับผม ก็จะชี้แจงอีกทีหนึ่งในครั้งถัดไปครับผม อ่อนว่ะไอ้นี่ นี่ ซ้ายมือเนี่ยเป็นโรคอะไรติดซ้ายเนาะ เอาไปหนึ่งดอกสองดอกตามด้วยปืนใหญ่อีหนูไปนรกครับผมไป ขวามือให้เพื่อนชนะครับผม เรียบร้อย โอเคผมแนะนำการเล่นในวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมจะแนะนำใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ